สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบ 5 รายงานของผมทุกวันนอกจากจะเป็นเสมือนเรียลลิตี้โชว์แฉเรื่องจริง ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันแล้ว ยังจะบอกคุณผู้ชมด้วยว่าแล้วเราจะ Go Green ในเรื่องเหล่านี้อย่างไร จับตาแผ่นดินไหวไต้หวันแรงสุดในรอบ 25 ปี มีอะไรให้เราต้องเรียนรู้บ้าง เวเนซุเอลาอ่วมไฟป่าครั้งประวัติศาสตร์อีกประเทศแล้ว อากาศสุดขั้วก็ทำอินเดียยอดผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนต่ำสุดในรอบ 38 ปี ข้าวสาลีก็ขาดสต็อก ชาวภารตะจะเดือดร้อนหนัก ในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ พบรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรจะมาหาทางรอดให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย จากปัญหาร้อนแล้งสุดขั้วในเวลานี้ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ 3 เมษายน 2567 เราจะเริ่มกับการติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของไต้หวัน ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ครับ โดยเป็นแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.4 นอกชายฝั่งทางตะวันออกของไต้หวันทำให้เกิดความเสียหายในเมืองฮัวเหลียน และต้องเตือนสึนามิถึงญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ครับ ไต้หวันเป็นเกาะในทะเลตะวันออกของจีนนะครับมีพื้นที่กว่า 35,000 ตารางกิโลเมตร หรือเล็กกว่าประเทศไทยถึง 14 เท่า จุดเกิดแผ่นดินไหวนั้นอยู่ทางตะวันออกห่างจากเมืองฮัวเหลียนลงไปนะครับประมาณทางใต้นะครับประมาณ 18 กิโลเมตร ศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปใต้ผิวโลก 10 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าตื้นมากเลยครับ จึงเป็นแผ่นดินไหวที่มีอันตรายอย่างมาก และครั้งนี้ก็รุนแรงที่สุดในรอบ 25 ปีของไต้หวันด้วยสำหรับจุดนี้ข้อมูลทางธรณีวิทยาพบว่ามีความล่อแหลมและเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากตัวไต้หวันเองนั้นตั้งอยู่บนรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก 2 แผ่นครับ ก็คือทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย และทางด้านขวามือก็คือแผ่นเปลือกโลกฟิลิปปินส์ครับทะเลฟิลิปปินส์ครับซึ่งการชนกันของแผ่นเปลือกโลก 2 แผ่นนี้ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวและปลดปล่อยพลังงานการเสียดสีที่สะสมออกมาจนเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งประวัติศาสตร์แก่ไต้หวันครับ ผมได้รวบรวมผลกระทบที่เกิดจากแผ่นดินไหวไต้หวันมาแสดงให้เห็นที่หน้าจอตอนนี้เลยครับ ซึ่งเห็นได้ว่าได้สร้างปัญหาและความตื่นตระหนกให้กับชาวไต้หวันและประเทศใกล้เคียงอย่างมากสำหรับประเทศไทยแม้จะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ และไม่มีผลกระทบโดยตรง แต่เหตุการณ์นี้ก็เตือนคนไทยให้ตระหนักถึงความรุนแรงของภัยพิบัติทางธรรมชาติ อย่างแผ่นดินไหวและสึนามิ ซึ่งเคยเกิดขึ้นกับเราในบางพื้นที่มาแล้วได้เช่นกันครับการเตรียมความพร้อมรับมือกับภาวะฉุกเฉินจึงมีความจำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นอีกเรื่องของการเรียนรู้ และแสดงความเป็นห่วงต่อชาวไต้หวันที่ประสบภัยจากคนไทยที่แม้เราจะอยู่ห่างไกลจากจุดเกิดเหตุก็ตามนะครับ ส่วนการติดตามสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกประจำวันครับโฟกัสสำคัญของช่วงเวลานี้อยู่ที่ความร้อนและแล้งของโลกไปดูที่แรกที่เวเนซุเอลานะครับเมื่อสภาพอากาศสุดขั้วได้ทำให้เวเนซุเอลาเจอกับภัยพิบัติไฟป่ารุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์อีกประเทศหนึ่งแล้วครับ เวเนซุเอลานั้นเป็นประเทศบนชายฝั่งทางเหนือของทวีปอเมริกาใต้นะครับอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมานิดเดียวครับทางซีกโลกเหนือเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงเนื่องจากว่าที่ตั้งนั้นคาบเกี่ยวระหว่างเทือกเขาแอนดิสทางตะวันตกไปจนถึงป่าฝนอเมซอนทางตอนใต้ครับภัยพิบัติไฟป่าครั้งประวัติศาสตร์นี้มีความรุนแรงอย่างมากเพราะว่าเกิดขึ้นท่ามกลางความแห้งแล้งที่กระจายไปทั่วเขตป่าอเมซอนแหล่งป่าดิบชื้นที่สำคัญของโลกซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับข้อมูลดาวเทียมจากหน่วยงานวิจัยในบราซิลพบว่าตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคมปีนี้มีฮอตสปอตหรือจุดความร้อนที่เกิดไฟนั้นมากกว่า 30,200 จุดในเวเนซุเอลาแล้วนะครับเป็นระดับที่สูงสุดของช่วงเวลาเดียวกันนับตั้งแต่ปี 2542 เลยครับแน่นอนว่ามนุษย์มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงโดยการจุดไฟเพื่อเปิดพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งเป็นวิถีปฏิบัติที่ยาวนานเหมือนที่อื่นๆบนโลกนะครับแต่เมื่อผสมโรงกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยากต่อการควบคุมครับคือสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งอย่างรุนแรงในภูมิภาคตอนเหนือของอเมริกาใต้จึงทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงอย่างคาดไม่ถึงครับเมื่อเร็วๆนี้ก็มีรายงานว่าฝนที่เริ่มตกในบางพื้นที่ของป่าอเมซอนนั้นมีแล้วนะครับแต่การขาดการวางแผนป้องกันและมาตรการรับมือที่เหมาะสมจึงนำไปสู่เหตุการณ์ไฟป่ารุนแรงขึ้นมาอีกนะครับนักวิจัยเตือนว่านี่จะเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงโอกาสจะเกิด mega fire หรือไฟป่าขนาดใหญ่และโหดร้ายที่ยากจะควบคุมได้ในอนาคตแก่ภูมิภาคนี้ครับ และแม้ไฟป่ารุนแรงจะเกิดขึ้นไกลถึงเวเนซุเอลานะครับแต่คนไทยก็ไม่ควรมองข้ามเพราะว่าถือเป็นสัญญาณเตือนอันตรายถึงผลกระทบจากความร้ายแรงของปัญหาโลกร้อนที่ไทยเราเองก็ประสบปัญหานี้ด้วยอยู่เช่นกันครับในฐานะประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติกับพันธกิจในการร่วมแก้ไขปัญหาโลกร้อนและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนการเกิดไฟป่าที่รุนแรงในเวเนซุเอลานั้นจึงควรเป็นแรงเร้าให้ทุกประเทศครับเร่งดำเนินมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง จากเวเนซุเอลาก็กระโดดข้ามมาที่อินเดียครับความแห้งแล้งก็โจมตีที่นี่นะครับเมื่อมีรายงานล่าสุดว่ายักษ์ใหญ่ด้านไฟฟ้าพลังน้ำอันดับ 6 ของโลกอย่างอินเดียต้องเข้าตาจนเมื่อกำลังการผลิตโรงไฟฟ้าพลังน้ำตกต่ำที่สุดในรอบเกือบ 40 ปีจากความแห้งแล้งที่เล่นงานอย่างยาวนานครับ การพึ่งพาพลังงานน้ำซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสะอาดหลักของอินเดียนั้นกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างมากเมื่อโรงไฟฟ้าพลังน้ำผลิตไฟฟ้าได้ลดลงต่ำสุดในรอบ 38 ปีโดยเป็นการลดลงถึง 16.3% เนื่องจากว่ามีฝนตกไม่สม่ำเสมอครับจึงส่งผลให้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นน้ำต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นลดต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีด้วยอินเดียจึงต้องหันกลับไปพึ่งพาไฟฟ้าจากพลังงานถ่านหินและลิกไนท์ซึ่งตอนนี้ใช้เพิ่มขึ้นถึง 13.9% ในปีที่แล้วแล้วครับการลดลงของไฟฟ้าพลังงานน้ำจึงส่งผลให้สัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนในอินเดียนั้นลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีสวนทางกับเป้าหมายการขยายกำลังการใช้พลังงานหมุนเวียนตามที่นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีได้ให้คำมั่นในการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่กรุงปารีสเมื่อ 2558 นะครับผลจากการพึ่งพาถ่านหินมากเกินไปนั้นจึงส่งผลให้สัดส่วนการใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตกระแสไฟฟ้าของอินเดียพุ่งสูงถึง 77.2% สูงสุดในรอบ 5 ปีเลยครับทำให้เป้าหมายในการเพิ่มพลังงานหมุนเวียนให้ได้ 175 กิกะวัตต์ภายในปี 2565 ยังไม่สามารถทำได้เร็วในเวลานี้นะครับ จึงเป็นความท้าทายของอินเดียว่าจะรักษาความมั่นคงด้านพลังงานจากแหล่งพลังงานสะอาดท่ามกลางความพยายามจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามข้อตกลงโลกนี้ได้อย่างไรนะครับหากไม่สามารถเร่งขยายกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่วางไว้ครับ และล่าสุดครับภัยความแห้งแล้งจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังโจมตีอินเดียต่อเนื่องสร้างปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมเมื่อสต็อกข้าวสาลีของอินเดียได้ลดลงต่ำสุดในรอบ 5 ปีรัฐบาลถึงกับขอให้ผู้ค้าข้าวรายใหญ่หลีกเลี่ยงการรับซื้อข้าวสาลีที่เป็นผลผลิตใหม่จากชาวนาในช่วงเวลานี้เพื่อให้รัฐบาลสามารถรับซื้อข้าวสาลีเข้าสู่สต็อกได้มากขึ้นป้องกันการขาดแคลนและควบคุมราคาจากผลกระทบจากภัยแล้งของภาวะโลกร้อนนะครับเพราะว่าหากสต็อกข้าวสาลีมีไม่เพียงพอนั้นราคาข้าวสาลีก็จะพุ่งสูงขึ้นกระทบประชาชนผู้มีรายได้น้อยแบบเต็มๆครับรวมทั้งโครงการสวัสดิการอาหารของรัฐก็จำเป็นต้องมีข้าวสาลีที่เพียงพอสำหรับแจกจ่ายให้ประชาชนยากจนกว่า 800 ล้านคนด้วย เห็นไหมครับภัยพิบัติจากสภาพอากาศสุดขั้วอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นบริเวณกว้างรุนแรงและน่ากลัวจริงๆและนี่คือปัญหารอบด้านจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นของมนุษย์ที่ผมพยายามนำเสนอให้คุณผู้ชมทราบทุกวันย้ำให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่และผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่าย Go Green กับททบ 5 เพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันนะครับ และสำหรับช่วงต่อไปการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ในวันนี้นะครับผมว่าจะเป็นทางรอดให้กับผู้ชมหลาย ๆ ท่านอย่างมากเลยครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรจากปัญหาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานเป็นความร้อนและความแห้งแล้งที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทยเช่นกันนะครับกับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรคุณครองศักดิ์สงรักษาสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการครับ
ครับด้วยความยินดีครับคุณแซค
ท่านรอง จะมาบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ครับก็วันนี้นะครับก็คงเป็นโอกาสที่กรมส่งเสริมการเกษตรจะได้มาบอกกับพี่น้องเกษตรกรครับว่า ในเมื่อวันนี้เราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับเราจะรู้เท่าทันและก้าวข้ามความเปลี่ยนแปลงนี้เพื่อให้เราสามารถที่จะผลิตนะครับสินค้าเกษตรได้อย่างมีคุณภาพและปริมาณนะครับได้อย่างไรนะครับเรามีนวัตกรรมเรามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ไว้คอยให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรครับ
โอ้โหน่าสนใจอย่างมากและผมว่าเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมเกษตรกรมีจำนวนมากในประเทศไทยต้องเกาะหน้าจอดูตอนนี้ครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับกลับมากับ360องศา
ครับ
Go Green ครับ